ช่วงวันละหะดีษ ท่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า และผู้ใดปกปิดสิ่งที่น่าอับอายของ muslim คนหนึ่ง แน่นอนอัลลอฮ์จะทรงปกปิดสิ่งที่น่าอับอายของเขาในโลกหน้า หมายถึงวันอาคิเราะห์ ข้อคิดจากหะดีษก็คือ muslim กับ muslim ถือว่าเป็นพี่น้องกัน ต้องช่วยเหลือและต้องปกป้องซึ่งกันและกัน ส่วน muslim ที่มีคุณธรรมต้องรักษาและปกปิดหรือปิดบังสิ่งที่ทำให้เกิดความน่าอับอายแก่คนอื่น และในวันอาคิเราะห์หมายถึงโลกหน้า อัลลอฮ์จะทรงปกปิดความผิดของผู้ที่ปกปิดความผิดของ muslim ส่วนของการตอบแทนนั้น อัลลอฮ์จะให้การตอบแทนในวันอาคิเราะห์หมายถึงโลกหน้า เหมาะสมกับการกระทำของมนุษย์บนโลกนี้